สวัสดีทุกคนด้วยผม KEHB วันนี้เราอยู่กับเกม Battlefield 1 เกมที่จะพาเราย้อนไปในสงครามโลกที่ 1 ที่ผ่านมามากกว่า 110 ปี คนที่อยู่ได้จนถึงปัจจุบันนี่ก็น่าจะเป็นคุณทวดแล้วนะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวเราเริ่มกันเลย ตรงนั้นมีคนคุมปืนแท้ มุมมันไม่ได้อะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวมันขึ้นมาอีกแน่ มันขึ้นมาอีกแน่ รอก่อน ในบังเกอร์ เฮ้ย เกือบ ม้านี่นะ โอสภาพ โดนม้ายิงหัวแตก เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างหน้าอีกนิดนึงแล้วกัน ยิงอะไรวะ นี่ไง มีคนคุมปืนอีกแล้ว ตายมั้งนะโอเค AT ตาย ว่าอะไรวะ คุณมีทิ้งระเบิด ตายโหคนคุม AT นี่แม่งซวยใช่ไหม ตรงนั้นมีคนอะ ตายเลยฮู้ยโอ้ว่ะโดนหัวด้วย ยิงตั้งหลายดอกกว่าจะตาย เฮ้ย มันจะเข้าประชิดเรา มันจะเข้าประชิดเรา รถถังเรามาละ โอ้มันสั่นไปเมื่อกี้ ตรงนู้นมีอะไรอ่ะ มันเห็นมันยิงมาเรื่อยๆเลยอ่ะ โอ้นั่นไง กระสุนหมดเว้ย ขอกระสุนก่อนดีกว่า กระสุนจะหมด เหลือ12นัดเอง เติมก่อน โอเค ได้ละ โอเค เรายึดแนวรบที่1ได้แล้ว ต่อไป บุกแนวรบต่อไปกัน ในบังเกอร์เพียบเลย โอ๊ย ควัดแก๊ส โอ้ยแลนชิปอยู่ข้างหน้า เต็มเลยว่ะฐานอังกฤษ แลกกันไป โอ้ย หมอท่า มีวะ นั่นไง ตาย อีกตัวหนึ่งโอ้ย <laughs> บินไปเลยเมื่อกี้ อ้าว เป็นไปได้ว่าเรายึดจุด A ได้เฉย เริ่มยากละ ว้า แทงโคตรนานเลย เออ <laughs> เบา ยึด front line 2ได้แล้ว เยี่ยม บุกแนวรบที่3โอ้ยนั่นไงวิ่งถอยกันเต็มเลย โอ้ยขอยาหน่อยหมอโอเค โอ้นุ่นนะ โอ้ใครมันยิงกดวะ โอ้ ตรงนู้น ไม่โดน ไปบุกต่อ นิดเดียว ตายปะวะ ตาย โอ้ เอา AA ยิงเครื่องบินดีวะ เฮ้ยเครื่องมันพังแล้วน่ะ โดนขัดจังหวะก่อนใครยิงใส่ก็ไม่รู้เมื่อกี้ มาต่อ อยู่ไหนวะ เอ้ยได้ลำหนึ่งอุ๊ยอีกแล้ว ฝั่งนี้นั่นไง ตายซะ แหมยิงก่อกวนนะ หมดในซากปรักพังวิ่งกันเต็มเลยวะ อีกหนึ่งตัว อุ้ย98 damage อู้ มันแค้นไอ้นี่มันแค้น เราต้องไปจัดการมันแล้วแม่งแค้นอะไรของมันก็ไม่รู้ โหข้างล่างนี่แบบ อะไรเนี่ย โอ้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  sniper ยิงมา ต่ออายเพื่อนโอเคเพื่อนกลับมาละ เฮ้ย เอาว่ะ Iron Man Mark 0.5 อะไรวะน่ะใครแม่งไปคาตรงนั้น ตาย เมื่อกี้มีคนอยู่หลังกำแพงนั้นไปไหนแล้ววะ โอ้ยเหลือทหารแค่50คน เฮ้ย ฐานชาวซิกเกิดวะ <laughs> เล็งรอเลย โอเคเหลือแค่จุด A จุดเดียว จุด B กำลังยึดได้ อู้ยิงว่าว หนีเสือป่าจระเข้ใช่ไหม โอ้ยหนังอินเดีย ว้า โอ้ยมันอีกแล้วไอ้นี่อีกแล้ว ตรงนี้เหรอ โอ้ ตายป่ะเพื่อนกูตาย ตายซะ เฮ้ย ประชิดขนาดนี้ได้ไงเนี่ย ไม่โดน ไม่โดน เออสักที ว้ายจบแม่งเลย เกิดบีฮอตบีมอสบีมอสอยู่นะเกิดไม่ได้แม่ง เฮ้ยเกิดเลย โอเคตำแหน่งนี้ก็ได้เอาวิ่งเครื่องบิน โอ้ โหดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยอะไรวะ โอ้ยจุดได้ด้วยเว้ย โอ้ยปืนร้อนปืนร้อนปืนร้อนหัวอะไรวะเนี่ย โอ้ยลงดีกว่า ไม่อยู่แล้ว โอ้ย ตรงนี้อังกฤษเต็มเลย ว้า ได้ตัวเดียว โอ้ยบีมอนแตกแล้วว้ายกา ซาโพลินเราไปแล้ว อะไรวะเนี่ย โอ้โห เพื่อตก โอ้โหเกิดมาแม่ง โอ้ยอย่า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  โอ้ยเกือบ ไม่ยึดไม่ได้สักทีวะ เอาเอยิงม้าเลย ตายซะมึง เอชนะละ เอ เราบุกครบแนวทุกแนวรบละ